นี้เราจะมา unbox ไพ่ Witch Garden นะคะ สวยงาม กล่องนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นแบบรูป อันนี้ก็น่าจะเป็น Magician นะคะ จะเป็นผู้หญิงนะคะ Magician ในสำรับของ Witch Garden Witch Garden นะคะตรงนี้ค่ะ จะทำโดยคุณซาชา เกรแฮมนะคะ แล้วก็คุณนาตาชานะคะ นาตาซา นะคะ ตรงนี้ จะเป็นกล่องใหญ่นะคะ แล้วก็เปิดด้านข้างแบบนี้ มันก็จะผลิตออกมานานแล้วแหละ รุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของหนังสือหนามมาก จะบอกว่าหนังสือเนี่ย นิยายได้เลยนะ เป็นนิทานนิยายได้เลยเล่มหนึ่งเธอสวยดูสิ โอ้ย นี่นะคะ นี่อันนี้เปิดคร่าวๆให้ดูนะว่าสมุดสวยมาก อันนี้คืออะไร โอ้โห สามดาบเธอ Three of Swords อื้อหือ คือจะบอกว่า นะคะ สีสวยภาพคมชัด ดูสิ ข้างหลัง อันนี้ก็คือคู่มือที่แบบ เลิศจริงๆ ในส่วนตรงนี้ เรามาดูไพ่กันนะคะตรงนี้ นี่เขาจะอยู่ในจริงๆแล้วถ้าเป็นแกะใหม่นี่คือเขาอยู่ในห่อพลาสติกอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้นะคะ กระดาษ นี่ แบบนี้ แต่แม่หมอก็ได้แกะออกมาดูแล้วรอบหนึ่งนะ ยังไม่ได้เรียงไพ่แต่ว่า ในจะเป็น The Fool ใบแรกนะคะ Magician หน้าปกนี้เลย High Priestess โอ้โห นางมานั่งตรงนี้ก็นะคะ สวยงาม Priestess ขลังมาก มีมนต์ขลังมาก มีเรื่องราวนะคะ ตรงนี้มีเรื่องราว กระดาษก็ ไม่แข็ง เป็นแบบอ่อน แล้วก็มีความมันๆนะคะ นะคะ กระดาษ มีความวาวสะท้อน แต่ก็ไม่เยอะ สำหรับนี้นี่ถ้าใครชอบแม่มดนะคะ หรือชอบธีมแม่มดเนี่ย แนะนำเลย นะคะ คือ ภาพสวยมาก ภาพสวยมากค่ะ จะเป็นไพ่ทาโร่นะคะ เจ็ดสิบแปด ใบ นะคะ ไพ่ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า แต่ละ แต่ละภาพเนี่ย จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันใน คลิปหน้านะคะ ในการ ทำ flip full flip ไพ่นะคะ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะมาดูกันเลย เราจะมา flip มา full flip กันก็คือมาเปิดหน้าไพ่ แล้ว ให้ดูเลยว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ว่าภาพแต่ละภาพสวยแค่ไหน เจอกันคลิปหน้านะคะ นี่ ลื่นสวยงามเธอ กลีบไพ่สวยมาก สวยงาม เสร็จ